ุกวนคะอนเรื่องหน้าตกใจแล้วค่ะอแถต่อแถวต่อแถวอนอะสวัสดีค่ะขอบคุณช่านตี่ติ้ต่อหนีายเคลียร์นะคะ วันนี้โซาก็จะพาทุกคนมาทำเมนูมีกะทิกินบแบบอร่อยอร่อยเลยค่ะค่ะ่วนที่เราจะไปทำมีกะทิอร่อยอร่อยนะเดี๋ยวเซมพาทุกคนไปเก็บผักก่อนนะคะเดี๋ยวโซไปเก็บผักช่วยแม่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเก็บผักไทยแล้วก็ทำอาหารกินข้าวด้วยกันค่ะไปเลยค่ะ ฟันสิงโตนะคะมันจะออกผมนิดนึงนะคะผมยีนีเอวคนอยู่ต่างประเทศเ,เขาก็บางคนที่เ,เขาไปทําอาหารไทยะะเขาจะเอาไปทําแกงทีเ็คค่ะนี่แหละแกงจะไปทํายำนะคะเอาใบอ่อนๆมันเนี้ยคะ่ะไปทํายำให้ลูกค้ากินอร่อยนะอเออบะเขือขึ้น มันต้นมะเขือขืนอยู่ใกล้ๆมะเขือขึ้นแม่เขาก็จะเอาอันนี้ตัดนะคะตัดทิ้งเนี่ยเหนียวๆแล้วก็เหลือแค่ใบเอาไปลวกแล้วก็ไปทำยำยำใส่กับน้ำมันไอไม่ใช่ค่ะซอสยำเกาหลีหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ด ชิลาวก่อนนะคะเรามีผักอะไรเราก็เก็บไปเลยนะคะเอาเท่าที่เรามีค่ะมีกะทิก็มีผักเยอะๆนะคะอร่อยจ้าชิล้าแค่นี้พอแล้วค่ะ พอได้เก็บกินอยู่นิดนึงค่ะพออากาศมันเริ่มหนาวมันก็เริ่มเปลีล่ยนสีนะคะจากสีเขียวๆก็จะกลายเป็นสีเนี่ยค่ะมันจะออกแแดงน้ําตาลออกน้ำตาลใช่ไหมคะ่ะม,ม,มทุกคนคะ โอมีเรื่องตกใจทุกคนคะทอมีเรื่องน่าตกใจเล่าให้ฟังค,คะ่ะหนูซซกําลังจะมาเก็บโหระพาแล้วซอก็มาเจอผักอันนึงนะคะที่ซอน่ะหวานทิ้งไว้ตั้งนานแล้วแต่คือมันไม่ขึ้นนะคะก็เลยโอเคไม่ได้สนใจแล้วก็เลยเอาโหระพาเนี่ยค่ะเอามาปลูกตรงนี้แทนนะคะสรุปว่าวันนี้นะคะซอกาลังจะมาเก็บโหระพาไปกินซซก็มองดูพื้นดินแล้วซอก็มาเจอผักชนิดหนึงทุกคนมาดู ทุกคนดูว่าซ้อเจออะไรสุดยอดจนเป็นดอกนะคะ่ะพักเป๋จ้ามันคือบ้านซ้อเอิญ่าหอมเป๋แม่บอกสุดยอดเลยอะ่ะทุกคนมันไม่ได้มีแค่นี้ดูมันมีข้างในตรงนี้ด้วยค่ะดูดิลามเข้าไปถึงข้างในด้วยดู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 โอ้โหเยอะเลยตรงนี้ด้วยโอ้โหปลา ตรงนั้นด้วยค่ะตรงนั้นด้วยตรงนี้นี่นี่นี่โอ้ยมหาหัวแข็งคักแทนอ้อหมาเพื่อนบ้านนะคะหาอะไรก็ไม่รู้โอ้ยตรงนี้ก็มีค่ะทุกคนซอยเยียบนี่นะน,นั่นนะโอ้ยทำยังไงดีอ่ะมันหนาวแล้วนะคะเดือนนี้อีกนิดเดียวมันก็จะตายโอ้โจะทำยังไงดีเสียดายแท้เพิ่งเห็น เดี๋ยวค่อยวากันนะคะเก็บหัวละพาก่อน,นะคะ่ะเดโซเก็บหัลวละพาหัลวละพาโซก่ก็มันกำลังจะตายแล้วค่ะทุกคนแต่มันก็พอให้ได้กินอยู่นะคะออออีกเดียวก็จะตายแล้วล่ะนี่จ้าหัลวละพากำไม่น,น้อยหอมจ้าอือหอมมากก็่ยอดกระถิน ตั้งนิดนึงนะทำน้อยๆนะคะโอ้ยหอมเปย์เอาอยัางไงดีเนี่ยเอาหอมเปย์ไปกินด้วยดีวยกว่านะคะคือผักชีไปเรื่อยจะเก็บไปเลยนิดนึงเสียดายเดี๋ยวมันตายงามเดี๋ยวโจะไม่ขูดย้ายเข้าไปปลูกไว้ในบ้านดีวกว่านะคะทุกคนเอาใส่กระถางแล้วเข้าไปปลูกไว้ในบ้านนะ่ใ่ใช,ใช,ใช ย้ายเข้าไปไว้ในบ้านค่ะไว้ใส่ลาบเนี่นี่จากแล้วก็ผักชีใบเลีอยนิดนึงนะคะผักเยอะๆค่ะจะได้อร่อยนะคะกินหลากหลายในวิตามินค่ะผักเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนจ้าเป็นผักอย่างเป็นอย่างเต็มไปหมดเลยไปเก็บมาตะกี้ยอดมะละก็มีโอโ้โหเยอะเลยค่ะ ข้นๆอ,อ,อร่อยเลยนะคะหอมกะทิแล้วก็หอมถั่วมากนะคะอื

매쇼. 아마. 어떻게 이런 맛이 나지? 잘 먹겠습니다 매쇼. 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 매아 매쇼. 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 매 โอ้แม่อร่อยมากแมา่าชอบม,มากเลยคะ่ะซอสเพิ่งเคยทำให้ไม่ย,ยากินครั้งแรกนะคะ mm hmm. mm hmm. อคนอมอืยแต่น้ำไม่อร่อยเนาะ ต้องการดูชื่อมีกันทิไหมคะมีกัทิ่อ๋อทำไมแหล่ชื่ออะไรมีกัิทิชื่อสั้นจำมีกันที่ทำไมล่ะอารมณ์บ้า 안녕 <목소리도>

음, 이어 가지고 그먹어도 한번 들 가져가서 볼래. 뭐감이세상런맛 ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ